อืม มีลูก มีลูกมีหลานเนาะ ดีซื้อให้เขาเล่นตาแพง น่าฮักอะ เนี่ยเก้าอี้ แม่นหยัง เขาไว้ติดปึ้มบ่หรือว่าจั่งใด ตาแพงแท้ น่าฮัก น่าฮักทุกคน เห็นบ่ นี่รูปการ์ตูน มีหัวใจพร้อม เขาเอาไว้เฮ็ดหยัง ถ้าลิงลิงเห็นก็จะอยากได้ โห สวยงามอลังการทุกคน กราบทักทายสบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อ ตอนนี้ก็ยังอยู่เมืองไทยประเทศไทยเนาะ มากับคุณดา เดี๋ยวเราจะเกียมคุณดาจะ อ่า เตรียมไปแลกเงินเพื่อจะไปลาวทุกคน ก็จะไปเที่ยวลาวใต้นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่จะได้ไปเที่ยวลาวใต้ แต่ตอนนี้ยังอยู่ที่ประเทศไทยเนาะทุกคน นี่คือห้างอยู่กรุงเทพแล้วนี่คือ Starbucks Starbucks Coffee มาท้า มาท้าคุณดาเนาะยังต่อคิว ไปธนาคาร เดี๋ยวครูออกลับมา ถ่ายภาพบรรยากาศเนาะที่ห้างนี้ทุกคนได้เบิ่งนำกัน เป็นตาน่าอยู่เนาะสะออนห้างทองพรีเมียมโกเยาวราช อยากได้จักเส้นหนึ่งโอ้ยยามใดยามใดสิได้เนาะยามใดเนาะสิได้ใส่ทอง นี่เป็นอะไรทุกคน ฝากทุกคนกดติดตามกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเนาะเพราะจะไม่พลาดคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะไปลุยลาวใต้กันเนาะฝากคนเป็นกำลังใจให้ครูออโดย การบอกข้ามโฆษณาเด้อเนาะแถวนี้ก็ถือว่าห้างใหญ่เนาะเมื่อกี้ไปอ่าอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นบ่อนที่เขาเจ้าขายรถนี่ทุกคนคือห้างเนี่ยมีบันไดอยู่ข้างนอกแบบ คันไดขึ้นแบบเนี้ยทุกคนโอ้บ่เคยเห็นแล้วก็แบบเขาทาสีงามงามอยู่ในห้างเนาะอันนี้ก็จะเป็น อ่าบ่อนเขาจอดจอดรถแล้วก็มี อันนี้มันหยังเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งเคฟอเมซอนอ๋อ อเมซอน นี่ทุกคนต้นไม้แล้วพอเขาเอา อันนี้มาแบบกั้น เหล็ก ขนาดใหญ่เลยอะ มากั้นเนี่ย เขา ย้านต้นไม้หักเบาะเนาะ คือขอเห็นคลิปแล้ว เขาคือสิย้านต้นไม้หักแต่ว่าอันนี้เขาใส่สายไฟ แต่บ่แน่ใจเนาะ Kru orlada ก็บ่ฮู้ว่าอันนี้เป็นไฟที่เขาจะเอาไว้เปิดตอนกลางคืนบ่หรือว่ามันหยัง ทุกคน ฝากคอมเมนต์บอก Kru orlada เด้อ โอ้ ได้มาเห็นแล้วก็แบบ บ่อนใดก็อยากเก็บภาพ ตอนกลางคืนคือสิงามแฮงทุกคนนี่ โอ้ต้นหยังฮู้แหละนั่นเคยเห็นจักเทื่อเดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งทุกคน เนี่ย ฝากถามได้เด้อทุกคนบอก Kru orlada เนาะ คอมเมนต์บอก Kru orlada นี่ นี่เขาเอิ้นว่าต้นหยังมากหยังหั่น มีดอกอยู่ทุกคน อ๋อ ต้นไม้กินมากบ่หรือว่าแนวใด นี่ อยู่ห้างเขาปลูกต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่อีก แล้วก็ตามพื้น คือ จะ เป็นคือทุกคนเห็นนี่แหละโอ้ แบบ พื้นก็เป็น เขา หล่อซีเมนต์ แล้วก็ปลูกต้นไม้ให้สะอาด เบิ่งความสะอาด เห็นบนใดก็อยากถ่ายทุกคน อยากถ่ายเก็บไว้ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วจะบ่มี บ่อนใดเบิ่ง อาจจะบ่มีบ่อนเบิ่งกลับมาเบิ่งคลิป นี่อันนี้ก็เป็นร้าน เค เอฟ ซี เนาะเห็น เค เอฟ ซี ร้าน เค เอฟ ซี แล้วคิดฮอดลิงลิงกับฟ้าใส อ๋อ ว้าอันนี้เขาเฮ็ดหยังนี่ เขาไว้เฮ็ดหยังนี่คือมักบี สิบบาท มาทางนี้ทุกคนนี่จะเป็นร้าน ของกินอ๋อ ถ้าอยากกินข้าวก็เข้าโซนนี่เนาะอันนี้จะเป็น อ่า ร้าน เค เอฟ ซี ทางนี้ก็จะเป็น อ่า เศรษฐีหน้าใหม่ แบบซื้ออันนี้เนาะซื้อหวยหรือว่าลอตเตอรี่ มันจะเป็นขายของเล่น ขายกับข้าว สะอาดสะอาดนี่แหละพอมาแล้วแบบตาสะออนเธอได้เนี่ย ขาย คือแบบขายทุกอย่างเลย เดี๋ยว Kru orlada จะให้คนเบิ่งทางนอกที่เบิ่ง เมื่อกี้ Kru orlada เข้ามาทางใด เดี๋ยวลงทางอีกแหละ ที่ Kru orlada มาเมืองไทยเนาะทุกคนคือเห็นการใช้ชีวิต ของพี่น้องชาวไทยแล้วก็ Kru orlada อยากแบบ ถ่ายเก็บเป็น ภาพ บรรยากาศ น่าฮัก เนาะน่าฮักน่าฮักแบบนี้ให้ทุกคนได้ชมนำกันโดยเฉพาะของ Kru orlada เนาะ ไว้เป็น คลิป ความทรงจำ ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาประเทศไทย และได้มาเห็นในจุดนี้มื้อหน้าก็สิได้เปิดคลิปนี้ เบิ่งว่าโอ้ นี่ Kru orlada ได้ออกมาถนนนี่ นี่อู้ขาว นี่ทุกคน โอ้โหเอ้าทะลุมาทางนี้ เก็บภาพบรรยากาศเนาะอยู่ฝั่งไทย ไว้เบิ่งการใช้ชีวิตของคนไทยเป็นแนวใด มาอยู่เมืองไทยแล้วเป็นตาย้านบ่ สำหรับ Kru orlada นี่มาอยู่เมืองไทยก็รู้สึกว่าปลอดภัยเนาะบ่เป็นตาย้านนี่เป็นร้าน แมคโดนัลด์เนาะทุกคน แต่ Kru orlada ก็บ่เคยได้กินจักเทื่อเนาะ บ่เคยกิน บ่เคยเข้าจักเทื่อแต่ได้เห็นก็ดีใจละ นู่นโอ้มีน้ำพุอีก อ๋อเมื่อกี้เรามาทางนี้ อ่าวันหนึ่งลงทางแหละ Kru orlada นี่ทางนี้โอ้โห มีน้ำพุพร้อมทุกคนเนาะ สวยงาม นี่ นี่ทุกคน มีนกเนาะได้ยินเสียงนกเสียงกาเสียงกระรอก มีน้ำพุ มีน้ำมีดอกไม้ สะอาดสะอ้านทุกคน เห็นแล้วชื่นใจ บรรยากาศก็ดีดีเบิ่งต้นไม้นะเป็นต้นไม้ให้ ร่มเนาะแบบเขาปลูกต้นไม้ ให้ร่มเย็นทุกคนฮะนี่ทุกคนมาเบิ่งมากอันนี้เขากินบ่ทุกคน โอ้อันนี้มันตู้หยัง ทุกคนฝาก คอมเมนต์บอก Kru orlada เด้ออันนี้มันตู้หยัง อันนี้มันตู้หยัง เขาเอาไว้ชาร์จ ชาร์จแบตบ่หรือว่าจั่งใด ตู้อิหยังตู้ ตู้น้ำมันบ่หรือว่าตู้ ดับเพลิงบ่หรือว่าตู้หยัง ทุกคน Kru orlada บ่เคยเห็น คอมเมนต์บอกครูอ๋อได้เด้อ ความรู้ใหม่ เพราะว่าบ้านครูอ๋อบ่มีเด้ครูอ๋อก็เลยอยากรู้ อยากรู้อีหลีนี่แหละอ้า เอ็ม เค นี่คือร้าน เอ็ม เค ทุกคน ครูอ๋อทะลุทะลวงมาฮอดพี่ ทุกคน แต่บ่ฮู้ว่าคุณดาอยู่แถวใดเนาะบัดนี้ อยากให้ทุกคนได้ชมนำกันนะ ว่ามันสวยแค่ไหน สะอาดมาก น่าอยู่ เดี๋ยวขอจะให้ทุกคนไปเบิ่งอ่าหน้า หน้าห้างเนาะ งามงามเมื่อกี้เข้ามาโอ้โหสวยอ่ะ นี่ตอนนี้คอก็มาอยู่ฝั่งนี้แล้วทุกคนโอ้โห นี่ เห็นบ่ น้ำพุยังสวยงาม อ่ะ อันนี้จะเป็นร้านโตโยต้าร้านเขาขายรถ สงสัยครูออกไปออกมาผิดแล้ว อ๋อทางเข้าเมื่อกี้มันทางนี้ อันนี้ชิสเตอร์บ่เคยกินจักเทื่อทุกคน ผู้ใดเคยกินคอมเมนต์บอกครูอ๋อเด้อว่ามันแซ่บบ่ อร่อยไหม นี่ต้นไม้ต้นนี้นะทุกคน เบิ่งดอก ครูอ๋อบ่เคยเห็นจักเทื่อ หากมาเห็นนี่ ต้นหยัง ดอกหยังนี่ทุกคน คอมเมนต์บอกครูอ๋อแด่เขากินได้บ่มากอันนี้ พุ่น ยาวไปฮอดพุ่นโอ้ยเนาะ มีสปะสปิมีสปะสเปดเลย ต้นหยังก็มี ส่วนหลายเป็นต้นที่ว่าครูอ๋อบ่เคยเห็น บ่เคยเห็นจักเทื่อ ต้นไม้แบบนี้ ดอกอัน ถ่ายรูป ทุกคนมีมาก นี่เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งมาก มากอะหน่วยใหญ่เติบเลย คล้ายคือมักต้อง แต่บ่แม่นมักต้อง ว่าหยังผู้ใดรู้คอมเมนต์บอกครูอ๋อได้เด้ออยู่ในคลิปครูอ๋อนี่คือแต่น้อยแต่ ตัวจริงก็ใหญ่ได้ใหญ่กว่านี้อีก โอ้ เคยเห็น เคยเห็นมาก่อน เราก็เห็นเดี๋ยวนี้ต้นนี้แห้ง ต้นนี้แห้งแปลก นี่มาก อ้าว มีแต่ดอกกับมาก ใบพัดไปอยู่ ไปอยู่พุ่นอยู่ยอดอยู่ปลายมันพุ่น งง มากอย่างนี้ทุกคน คอมเมนต์บอกครูออได้เด้อนี่ อืม ตาสะอ่อนเนาะกินได้บ่ ต้นหยังเนาะเนาะอยากรู้เด้ ฝากเนาะพี่ๆทุกคนที่ได้ชมคลิปนี้ฝากคอมเมนต์บอกครูออแด่ว่า ต้นนี้ มีชื่อว่าแนวใด มากนี่เขากินบ่ มีดอกแดมีมากแดทั้งดอกทั้งมากนี่เขากินได้บ่ นี่ ทางนี้ก็จะมีห้างทอง ทุกคนนี่อันนี้ก็ห้างทองคือกัน แต่โอ้โห มีความปลอดภัย ประตูกันอย่างแน่นหนาเลย หนาแน่น มีบอนให้นั่งพักพร้อมทุกคนเนาะถ้าอยากนั่งก็นั่งนี่ ถ้า ถ้าไม่อยากนั่งก็เลาะ เลาะต่อดีกว่า ดนๆได้มาเทื่อหนึ่ง นี่ ทางนี้ก็จะเป็น ต้นไม้ แปลกๆต้นหยังนี่ อ่ะ คือ ไหว้ก็บ่แม่น อ๋อทุกคน คอมเมนต์บอกครูออได้เด้อต้นหยัง นี่ใบมันคือใบหว้าย แต่ต้นมันบ่คือ จักต้นหยังฮู้ นี่ธนาคารกรุงไทย โอ้บันไดสองชั้นนะคะทุกคน หน้าห้าง โอ้นี่ก็จะมีน้ำพุ สวย สวยมากเลยทุกคนอันนี้อย่าง เขาเฮ็ดนี่ มันก็ทนบ่เนาะฝากถามทุกคนเด้ออันนี้นะทุกคนเขาเอิ้นว่าหยัง โอ้ เนี่ยแถวนี้นั่งได้ทุกคน นั่งได้ค่ะ ตาสะออนเด้เนาะประเทศไทย ความเจริญของประเทศไทย โอ้ คันได รวย นี่แหละ ของจริง สะอาดสะอ้าน ประเทศที่เจริญแล้วพัฒนาแล้ว เข้ามาทางนี้ Simple Delicious เดินขึ้น โห ขนมช็อกโกแลตอะทุกคน เบิ่งไหม แต่อันสวยๆนะ พัดลม อุ้ย อันนี้คืออะไร ของเล่น ซอสซี่ อุปกรณ์การเรียนของเด็กๆ เครื่องเล่นเด็กน้อย ประมาณนี้ทุกคน อันนี้ก็เป็นปากกา นี่ทุกคน Made in China นี่อันมัดผมเยอะแยะ จะเอาก่อน เอาไหนดีเนาะ มีกิฟนำ โอ้ มีดอกไม้เด้ทุกคน ดอกไม้ อันนี้เอาไว้ห้อยกุญแจ ซื้อเอาไปตั้งไว้ที่โต๊ะทำงาน งาม เครื่องในห้างมีคือว่าหลายอย่างอยู่คน โอ้โห กรอบรูปหยังก็มีเบิด อืม ทางนี้จะเป็นแฟ้มเอกสาร เอาไว้ใส่เอกสาร เป็นหนังสือ เป็น อ่า ใส่บิ๊กใส่โซ่นี่ แม่นหมดแถวนี้ อู้ กระต่ายอย่างสวยงาม อืม ร้านในห้างที่ตอนคอเข้ามา คอบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ คอก็เลยมาถ่าย อ่า อยู่บางบ่อนให้ทุกคนได้ชมนำกัน แล้วก็คอว่าจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มาเมืองไทย ฮะ ทุกคนอย่าเบิ่ง อู้ น่าฮักเอาแท้ว่า เขาซื้อให้ ด็อก วา อ๋อ นะคะ ก็ถือว่า เครื่องให้ ว่าเขา ให้ไปใส่มีหมวกพร้อม อืม ผ้าห่ม เนาะทุกคน ฝากทุกคนกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ Kru orlada เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ สนับสนุนช่องของครูออโดยการบ่ข้ามโฆษณาเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน ก็ต้องกล่าวคำว่าสบายดี พบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย